สร้างความโชคดีด้วย ตัวเราเอง ต้อมสไตล์ สร้างความโชคดีด้วยตัวเราเอง สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้เราจะมาพูดถึง เรื่องที่เกี่ยวกับสร้างความโชคดีด้วยตัวเราเอง เราจะสร้างความโชคดีด้วยตัวเราเองได้อย่างไร มีหลายๆคนสงสัยว่าเราจะสร้างได้ยังไงกันนะ สำหรับ การที่เราจะสร้างความโชคดีนั้น เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน เราจะไม่นึกถึงอดีตที่เลวร้ายที่ผ่านมา เราจะไม่คิดหวนกลับย้อนไปว่าอดีตนั้นเลวร้ายแค่ไหน ให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะหรือ เราจะไม่มองอนาคตค่ะ ให้เราอยู่กับปัจจุบัน ในทุกๆวัน แล้วก็จินตนาการในสิ่งที่ดี สิ่งที่เราต้องการในเรื่องที่เราอยากให้เป็น ถ้าเราทำแบบนี้ทุกๆวันหัดทำทุกๆวันในการอยู่กับปัจจุบัน เราจะมีความสุขขึ้นทันทีแล้วก็มีความโชคดีค่ะ ขอให้เรา ทำกันจริงๆ ทำวันนี้ทำปัจจุบัน คิดอยู่กับปัจจุบันจะไม่หวนกลับไปหาอดีต ให้เรานึกถึงสิ่งดีๆงามในชีวิต ในแต่ละวันว่าเรามีความโชคดีอะไรบ้าง ความโชคดีเล็กๆน้อยๆก็เอามาสร้างความภูมิใจให้กับตัวเราเอง แล้วก็นึกถึงความสุข ในแต่ละวัน หรือเขียนความสุขที่เราได้รับมาในแต่ละวัน เขียนทุกวัน เพื่อ เราจะได้มี ความสุขและความโชคดี ถ้าอยากให้เรามีความสุขก็ต้องลองทำดูค่ะ ถ้าทำแล้วได้ผลยังไงก็ช่วย เล่าให้ต้อมสไตล์ฟังด้วยนะคะสำหรับประสบการณ์ของต้อมสไตล์ ต้อมสไตล์จะอยู่กับปัจจุบันในทุกๆวินาทีค่ะ แล้วก็นึกถึงความสุขจินตนาการสิ่งที่คน รัก จินตนาการถึงความสุขในทุกๆครั้งค่ะ จะทำให้เรามีความสุขขึ้นทันที ส่วนความโชคดีนั้น ให้เราจินตนาการว่าเรามีความโชคดีในทุกๆวัน ความโชคดีนั้นจะ กลับเข้ามาหาเราในทันทีค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ หวังว่าคงจะได้ผลกันทุกคนนะคะ